สวัสดีค่ะ การสร้างมาตรฐานความปลอดภัยทางชีวภาพของอุตสาหกรรมสัตว์ปีกให้เกิดขึ้นในกระบวนการผลิตตั้งแต่ต้นทางจนถึงปลายทางด้วยการจัดทำระบบคอมพาร์ทเมนต์นอกจากจะเป็นการเพิ่มความมั่นใจให้กับผู้บริโภคแล้ว ยังเป็นการส่งเสริมให้เกษตรกรผู้เลี้ยงได้เฝ้าระวังติดตามโรคต่างๆ โดยเฉพาะโรคไข้หวัดนกที่อาจเกิดขึ้นกับสัตว์ปีกภายในฟาร์มและรอบๆฟาร์ม เป็นการสร้างโอกาสทางการแข่งขันในระดับประเทศให้เกิดขึ้นในอีกทางหนึ่งด้วยค่ะ ระบบคอมพาร์ตเมนต์เป็นระบบการป้องกันโรคที่มีประสิทธิภาพที่สุด โดยยึดหลักมาตรฐานการจัดการความปลอดภัยทางชีวภาพของฟาร์มสัตว์ปีกชนิดเดียวกัน มีสถานที่เลี้ยงเป็นหลักแหล่ง มีขอบเขตรั้ว ล้อมรอบฟาร์มที่ชัดเจน และสามารถป้องกันสัตว์พาหะได้ บ่งชี้ปริมาณการผลิตตามหลักเกณฑ์ระบบความปลอดภัยที่ทางกรมปศุสัตว์กำหนด เพื่อให้เกิดความสามารถในการแข่งขันทางการค้า และการส่งออกที่ได้มาตรฐานเป็นที่ยอมรับในระดับสากลโลก
สำหรับผู้ประกอบการฟาร์มสัตว์ปีกนะคะเขาให้ความร่วมมือกับเราในระบบคอมพาร์ทเมนต์เนี่ยดีมาก เนื่องจากว่าผู้ประกอบการเองเนี่ยเขาทราบดีนะคะว่า โรคเนี่ยค่ะเป็นปัจจัยเสี่ยงที่สำคัญที่สุดในการที่จะทำให้เศรษฐกิจสัตว์ปีกของเขาเนี่ยไปได้ดีหรือไม่ดี
และภายใต้มาตรฐานการจัดการความปลอดภัยในระบบคอมพาร์ตเมนต์ นอกจากจะให้ความสำคัญต่อการจัดการสภาพฟาร์มและสุขภาพสัตว์แล้ว ยังได้ให้ความสำคัญกับการจัดการทรัพยากรน้ำและสิ่งแวดล้อม รวมทั้งการตรวจย้อนกลับเพื่อทราบแหล่งที่มาของผลผลิตในแต่ละขั้นตอนของกระบวนการผลิต เพื่อสร้างความมั่นใจให้เกิดขึ้นกับเกษตรกรผู้เลี้ยงและผู้บริโภค
ผลจากการดำเนินงานตรงนี้ก็ปรากฏว่าจากฟาร์มที่เข้าอยู่ในระบบคอมพาร์ทเมนต์สิ่งที่ผ่านผ่านมาคือไม่มีปรากฏการณ์เลยว่าเกิดโรคไข้หวัดนกนะคะ เรามีมาตรการควบคุมระบบการป้องกันที่ดีมาก แล้วก็ทำให้ผู้บริโภคเนี่ยเกิดความเชื่อมั่นในสินค้าของเราที่ผลิต
นะก็จะมีทีมงานของปศุสัตว์เนี่ยเข้ามา เข้ามาให้คำแนะนำตั้งแต่ก่อนลงลูกไก่มาตรวจว่าโรงเรือนพร้อมลงลูกไก่ไหมจะอนุญาตให้ลงลูกไก่หรือเปล่า จนถึงปลดไก่ก็จะมีการเก็บตัวอย่างนะครับไม่ว่าจะเป็น เนื้อไขมันอุจจาระนะครับเพื่อไปตรวจสอบว่าเรามีสารปนเปื้อนมีเชื้อหรือเปล่า นะครับซึ่งเรารวมถึงการเคลื่อนย้ายต่างๆก็ต้องมีการขออนุญาต ซึ่งเราต้องปฏิบัติตามกฎระเบียบนี้อย่างเคร่งครัดเรายังมีมาตรมาตรการนะฮะการป้องกันโรคอาจจะต้องผ่านการสเปรย์ฆ่าเชื้อนะฮะบุคคลมีการเปลี่ยนรองเท้าบูท นะครับเข้ามาถึงจะเข้ามาในเขตของการเลี้ยงได้
ฟาร์มเราเป็นฟาร์มระบบปิด โรงเรือนปิด มีการแยกชัดเจนระหว่างโรงเรือนกับที่พักอาศัย อุปกรณ์ให้น้ำให้อาหาร แล้วพวกควบคุมอุณหภูมิ พวกระบายอากาศก็จะเป็นระบบอัตโนมัติทั้งหมด จะตัดปัญหาเรื่องการสัมผัสตัวไก่น้อยที่สุด พอมีระบบคอมพาร์ทเมนต์เข้ามา การจัดการแล้วก็เข้มขึ้นกว่าเดิมครับ ไก่แล้วก็มีสุขภาพดีขึ้น ทางตลาดต่างประเทศก็เป็นที่ยอมรับ
ระบบนี้ก็เป็นเป็นระบบที่ที่ที่ดีนะครับมีมาตรฐานก็ทำให้อย่างที่ผมบอกเมื่อสักครู่เนี่ยทำให้ลูกค้าเนี่ยเกิดความเชื่อมั่นถ้าเกิดมีการป้องกันอย่างนี้อย่างต่อเนื่องเนี่ยอาชีพนี้ก็จะยั่งยืน
นอกจากจะเป็นการรักษาสถานภาพปลอดโรคไข้หวัดนก และป้องกันความเสี่ยงจากโรคไข้หวัดนกในฟาร์มแล้ว ระบบคอมพาร์ตเมนต์ยังช่วยยกระดับฟาร์มสัตว์ปีกให้มีความปลอดภัยทางชีวภาพที่เป็นมาตรฐานเดียวกัน ซึ่งสามารถส่งผลต่อเนื่องไปยังการเพิ่มศักยภาพสินค้าส่งออก สินค้าสัตว์ปีกของประเทศได้อีกด้วยนะคะ และพบกันใหม่ในครั้งหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ